ไหนดูดีเนี่ยไหนวันเกิดป้ามีเสียงพากย์ไหม อะไรไม่มี อันเดิมปะเนี่ยสวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่ อ้อ ฮิเมโกะ อะจริงสิฉันมีเอกสารที่ให้เธอเซ็นนะ โทษนะถ้าเราคุยกันหลังเลิกงานได้ไหมพอดีฉันต้องรีบไปเดี๋ยวไม่ทันคาบแรก ทำไมป้าดูแก่ๆทำไมรู้สึก
เปิดอันนี้
มันแก่ขึ้น
เปิดนี้แล้ว น้ำ
อะไรนะ
ใคร แค่เปิดเอฟเฟกต์อันนี้น้ำก็จะดูเหมือนน้ำ
ไม่ทันอะไรกันเดี๋ยวสิ่งนี้มันยังเหลือเวลาตั้งเป็นชั่วโมงก่อนคาบแรก
อ๋อ
อะไรเนี่ยช่วงสมัยไหนเนี่ยสมัยที่แบบป้าเพิ่งเข้ามาสอน ป้าเพิ่งเข้ามาสอนมันเนี่ย
เพราะเธอต้องตื่นแล้วยังไงล่ะ
ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ฉันว่าเธอคงยังไม่กินมื้อเช้าใช่ไหมล่ะอ้าวนี่เอาแซนด์วิชของฉันไปสิอะไรกันครับนี่ แต่อาจารย์ใหญ่ก็ยังไม่กินมื้อเช้าเหมือนกันไม่ใช่เหรอฉันรับไว้ไม่ได้หรอก อะไรเนี่ย
อะไรมันลงหัวกูเนี่ย
<laughs> แย่
เดี๋ยวอะไรมันอยู่ข้างหลังกูเนี่ยเฮ้ย
แซนด์วิชไส้สีเขียวเหรออ๋อปกติแซนด์วิชไส้สีเขียวไส้สีม่วงเนี่ยซุปสีเขียวซุปสีม่วงเนี่ยเรื่องปกติใครๆก็ทำกัน ใช่ไหม
ปกตินี่อาจจะเป็นยำสาหร่ายก็ได้
เออ เออสีม่วงนี่ก็มะเขือม่วงอะเด็กเออ
อืมมะเขือแซนด์วิชชีวจิต
เออ เนี่ยคือแบบแล้วมันแบบจะให้มีเสียงพากย์ไม่ได้เหรอวันเกิดมันก็มีวันเดียวต่อปีเนี่ยนะ ใช่ทำไมถึงอยากมาสอนที่เซนต์เฟย่า
เอาเพราะว่าโชเน้นว่านะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่เป็นเฟยา อาชิตาโนยูชา โอโหเย พอเปิดเอฟเฟกต์แล้วภาพสวยภาพสวยจริงภาพสวยฮะแต่ถ้ากล้องมันอยู่กับตูดกูอย่างเงี้ย การสายตานะ
เรื่องมันเกิดขึ้นตอนนี้ฉันต้องไปทำภารกิจครั้งแรกแล้วโดนธนูปักเข่าอะไรไม่ใช่
มีคนโดนธนูปักไข่อยู่ อ๋ออีธานก็โดนนี่หว่า
อืม
ไอ้ตอนแรกผมก็คิดว่าผมเป็นคนอยู่ดีๆจนกระทั่งโดนธนูปักเข้าที่เข่า
ใช่
นิวเจเนซิสนี่ฉากสวยฉากสวยติดอยู่อย่างเดียวดิ ไม่ปลอดภัย ทำเล่นกลางเมือง
นี่
ไม่รู้สึกปัญหาเรื่องโหลด texture แม่ง
อะไรเธอบอกให้เรามีความหวังเข้าไว้เพราะสิ่งที่เราทำ จะนำมาซึ่งอนาคตที่สดใสกว่าเดิม อ๋อเหมือน
เหมือนฉันกับเนียสไง
แย่ อ๋อเนี่ยแบบเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไงเนี่ย ไม่เอา
อืม เป็นแสงสว่างที่มีเพลงมาด้วยตึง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 
เอ๊ะ อนาคตช่างเป็นคำที่มีความหวังและอบอุ่นใจจริงๆอ๋ออนาคตที่สดใสรอเราอยู่ไม่อะไม่อะกูไม่เห็นอนาคตที่สดใสเลย
ต้อนรับสู่ทะเลสาบฮาวฟ้า
เอ๊ะ
รีควายแบทเทิลพาวเวอร์ 9,999
เอาจริงๆอนาคตที่สดใสเนี่ยของโคจิโร่กับมูซาชิเนี่ยคืออนาคตมันจะสดใสนะถ้าไปทำอย่างอื่น
เลิก เกส
เออ
นะกลับบ้านไป
เออใช่
อยู่ดีไม่ว่าดีวันๆหาแต่เรื่อง
ใช่ บ้านก็เป็นลูกคุณหนูกิจการอะไรก็พร้อม หาเรื่องจับปิกาจูทำไมไม่รู้
คนเกเร
เออ
ใช่รางวัลของคนเกเรคือกล่อง
ตัดสินใจมาเป็นอาจารย์เพื่อส่งต่อความเชื่อและตระหนักถึงวิสัยทัศน์ของเธอคนนั้นถึงเธอจะจากไปแล้วแต่ความหวังเธอ ยังคงอยู่ต่อไป สืบทอดเจตจำนงแห่งไฟ
แล้วเนี่ยนารูโตะชัด
เออนารูโตะซาสึเกะเนี่ยเกมเนี่ย
ๆอีเซโนเอ
เย้
จริงๆ
ที่อยากจะเป็นให้ได้อย่างเธอ
เอาอีเซโนเซมา
ฉันอยากจะชี้นำและมอบความกล้าให้เด็กรุ่นใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตได้อย่างเธออืม อืม
ใช่เซียนลามกแหละจริงๆน่าจะเซียนลามกแหละคาคาชิไม่ได้ตายนี่เย้
นะ เออเซียรามกอะ อะไรเนี่ยฉันจะไม่ลงโทษนักเรียนของฉันด้วยการวิดพื้น500ครั้งหรอกอ๋อมันเป็นพันครั้งแทนเนี่ยนะ
ไม่ใช่500เลยเป็น1,000
เออไม่ใช่500เป็น1,000
ใช่หน่วยสิบร้อยพันพันเดอร์
เชื่อฉันเถอะอาจารย์ใหญ่ฉันจะปกป้องนักเรียนของฉันทุกคนนั่นแหละ ใช่คนในหน่วยของฉันเนี่ยมันจะไม่มีใครต้องตายหรอก อืม
อย่าพูดอย่างนั้นดิพูดงั้นนี่พี่คิดยิ้มเลยนะ
ทำไม เอ๊ะ
ไอ้คนซนมักเจอกล่องสีแดง
เธอจะทำยังไงถ้านักเรียนของเธอโดนเพื่อนกลั่นแกล้งอ่ะอ๋อแกล้งมันกลับดิ <laughs> ไม่ไม่ใช่ เอ๊ะ
เอาปืนไปให้มันก็บอกยิง
เออ
ไอ้ที่นี่ Assassination Classroom
ฉันจะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแหละฉันว่าไม่มีใครจดจ่ออยู่กับเรื่องแบบนั้นได้นานนักหรอกมันใช้ไม่ตรรกะนี้ใช้ไม่ผลกับประเทศแถวๆนี้นะฮะ เออ คนที่เป็นกระสอบทรายมันก็กระสอบทรายต่อไป แล้วเธอจะทำยังไงถ้านักเรียนของเธอโดดเรียน
จ้างมือปืนมาล้างแค้น
อืม ก็ไปจับมันมานั่งเรียนดิ
ถ้าเรียนคุณโดดเรียนทำไงดีฮะ เอาโดดไม่เมื่อยอ่ะนะมึงลงมานั่งดีๆสิ
อืม เออโดดไม่เมื่อยลงมานั่งดีๆดิ
เออนั่งดีๆไม่ชอบอยากโดดเรียนนี่นี่ แรงมันเหลือดิ
เออ อะไรอืมคงเป็นเพราะเขาไม่สนใจวิชาที่เปิดสอนนั่นนะมั้งฉันก็จะออกไปกับพวกเขาจนกว่า พวกนักเรียนจะสนใจฉันใช่อ๋อในเมื่อสอนแล้วไม่มีคนเรียนเราก็ไปเที่ยวกับนักเรียนด้วยเลยไปเออจบจบ เย้
ไม่เอากลัว
อืม คู่มือผู้สอน นี่มัน ไกด์ผู้เล่นใหม่
อันนี้มันห้องไม่มีคนหรือไงมันลื่นดีจังเลย PSO มันสามารถแบบ
เอ้า
เล่นโดยไม่แหลกขนาดนี้เหรอ แย่ ใช่เอฟเฟกต์เงาสะท้อนเนี่ยปิดไปนะ
ไป
แดกทรัพยากรอยู่
แย่ฉันรู้ว่าคุณกำลังมองหาอะไรดีๆในชีวิตอยู่ไวน์ขวดนี้เนี่ยฉันได้มาจากภารกิจหนึ่งโดยบังเอิญ ว่ากันว่ามันเป็นสมบัติของผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งใช่นะสั่นกูรู้ว่าผู้มีอิทธิพล ไหนกัน
ลุงแถวบ้าน
อย่าเบ้ เย่ ลุงแถวบ้านนะ ผู้มีอิทธิพลคนนั้นนะมันอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ย ได้ไม่ได้
อยู่ดีอยู่ดี
เรายังอยู่ดีนะ
น่าจะดีมั้ง สรุปฉันมาวิ่งหาแดง เย่ คนตีมอน ไม่เอาไม่ตีมาหากล่อง เจอเองก็ตั้ง43กล่องเลยเก่ง ไม่แลบตรงนี้มันถึงมีป้อมปืนเป็นกำแพง
ในฐานะอาจารย์เธอยังต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนด้วยนะใช่แบบเตียลามกแบบอย่างที่ดี
ขนาดมี ไหมอะเขาเป็นคนดี
ได้ดีจริงๆนะเตียลาม
ใช่โดยเฉพาะอาจือสวรรค์ลำไรดี
แค่
ดี
อ๋อ มันเป็นวันเกิดแต่มันมา flashback อดีตอะ ใช่ อ้าว มุราตะอิเมโกะเธอจะสอนนักเรียนได้จริงๆไหมนะ อืม ฉันจะเพิ่มกฎห้ามเอาแอลกอฮอล์เข้ามาในโรงเรียนไม่ให้กฎของเรียนด้วยวะนี่มันใช้อำนาจในทางที่ ผิด เอ๊ะอยู่ดีเพิ่มกฎขึ้นมาเอง
ใช่ ของต้องห้าม
เอ๊ะ
ผมมันต้องห้ามตัวเอง
อะไร อ๋อ เป็นเทลิมานั่ง มานั่งนึก มานั่งนึกถึงความหลังเย้ ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะผ่านมานานขนาดนี้แล้วกระดาษเหลือง อืม แจ๊ดนะ เอ๊ะเห็นเขาลือกันนะจอนว่าแบบ 5.1ป้าจะกลับ5.1หรือ5.2อ่ะป้าจะกลับมา ยังมีชีวิตชีวาที่สุด เย้ ข่าวลือนะ
ใช่กูต้องเอาเลือดใครไปใส่ไหมเนี่ยเนี่ย
เออ
เออมันท่องว่าไงเนี่ยถ้าหลอดฟื้นเนี่ย
แน่ อ๋อ กระดูกของพ่อ เต็มใจยอมยกให้ อะไรไม่เต็มใจเต็มใจไม่เต็มใจ
ไม่เต็มใจเลยไอ้เต็มใจมันของไอ้นี่ไม่ใช่
เออไม่เต็มใจ เออ
ของลูกน้องไม่ใช่
เออใช่ เลือด แห่ง โอ้โหเพลงเดี๋ยวนะไอเพลงเนี่ยจำไม่ได้เพลงชื่ออะไร ใช่เลือดแห่งผู้เป็นข้ารับใช้ เต็มใจยอมยกให้ และเลือดแห่งผู้เป็นศัตรูบังคับเอามา นั่นแหละ
เอ๊ะปกติ
อืม
บีมใส่แล้วตายนะ
แย่ เอาจริงๆอ่ะถ้ามันมีวิธีนี้ตั้งแต่แรกอะทำไมมึงไม่ใช้ตั้งแต่ภาคหนึ่งวะ ทำไมต้องลำบาก
อยู่
เนี่ยเราก็
หลอด
เราเนี่ยเราก็จะแบบเอา กระดูกของใครใส่ไม่มีกระดูกใครให้ใส่เด้ปัญหา
ไม่เหลือแม้แต่ซาก
เออ ไม่เหลือแม้แต่ซาก
Lost in Action แต่อีเวนต์ collabo เกนชินหมดยัง
ใช่ ฮิเมโกะเธอน่ะกลายเป็นอาจาร
จะแบบมีโผล่เป็น Easter egg แบบเป็นฮิเมโกะยืนยิ้มก็ได้นะเว้ย
ย์ที่ยอด เออ กลายเป็นอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งเลยนะใช่เหมือนเซียนลามกเนี่ยแหละอาจารย์ที่ยอดเยี่ยม คู่มือผู้สอนทำอะไรได้ อ๋อ เก็บไว้เป็นของที่ระลึกแล้วมันหมดอายุไหมเนี่ยหลังๆนี้เดี๋ยวนี้ของขวัญวันเกิดคนโน้นคนนี้มันชอบหมดอายุแบบ กลัวแบบอ๋อเค้กของขวัญวันเกิด อ๋อรีบกินนะเดี๋ยวมันหมดอายุเอ๊ะแบบเออ เดี๋ยวนี้เค้กมันเน่าได้โคตรเบื่อ ก็จะเก็บไว้อะไม่กินเนี่ย
นายจะ เค้กนิรันดร์นั่น
เออเค้กมันเน่าได้อะโอเคคู่มือเน่าไม่ได้โอเคโอเคทำถูกทำถูก ไอ้คู่มือเน่าได้เลย
ทำอย่าทำแบบเบดดิช็อกโกแลตนิรันดร์ แหมเก็บมาตั้งแต่วาเลนไทน์ปีนู้นอยู่ยันปีนี้
นี่ไงเนี่ยเห็นไหมฉันเก็บไว้ตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมเค้กเนี่ยฉันเก็บไว้เป็นปีแล้วเนี่ยหรือแบบมิโฮโยอาจจะไอ้พวกนี้มันดองเค้กดองขนมเปี๊ยะดอง อะไรไว้ไม่ยอมกินกันเนี่ยทำให้มันบูดซะเลย เออ ก็เป็น flashback ของ ก็มาเล่านะ